แล้วนี่นะไม่ใช่อะไรนะลูก มันใกล้โซนที่ช้อปปิ้งของมีอ่ะถูกใจมีมากกระป๋องกระเป๋ามีนะมาวางได้สบายมาก่เลย
ใช
ดูสิวางตึ๊ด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 แล้วมันปรับได้ด้วยนะ
วางของตัวเอง
มีว่านะ ห้องเนี้ยต้องเป็นห้องกระเป๋ามี
ไม่ได้สิเขาตกแต่งเป็นห้องหลานแล้วมีลืมหลานแล้วเหรอ
ทุกคนก็คอมเมนต์มานะ กระเป๋านะ ห้องกระเป๋า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ฮัลโหล ค่ะ
วันนี้ก็จะมาพบกับคลิป One Day
อ่า
One Day Trip One Day พาเที่ยวละกัน
เออเนาะ
กับแม่อูแล้วก็พาเพื่อนนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าบอกทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าเราอยู่กันที่ไหนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนั่นเองนะคะ
ใช่ อ่า
ซึ่งเขาตั้งอยู่นะคะ ตรงหัวมุมถนนของสีลมพระราม4 เลย
อ่า
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็คือยังไงก็ต้องเห็นแน่นอน
อ่าใช
ใช่ไหม่มี
ใช่เลยค่ะแล้วก็ตรงเนี้ยบอกให้เลยนะคะว่าก็เป็นที่ตั้งของโรงแรมดุสิตเดิมนั่นแหละแล้วก็เขาตั้งมาเนี่ยนะเกือบ50ปีและซึ่งเมื่อหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยนะแม่เนี่ยได้เห็นข่าวไงว่าเขาทุบโรงแรมเนี่ย
ใช่ โห อืม
ดุสิตธานีเดิมไปก็ยังขับรถผ่านแล้วนั่งรถผ่านเนี่ยก็จะคอยมองตลอดเลยว่าเห็นมีอะไรคุมๆอยู่นะยังนึกเลยนะคะว่าต้องมีการก่อสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาแน่ๆจน่มาวันนี้ถึงได้เห็นไงคะว่า
ใช ถูก
มีจริงๆค่ะ
ตัวโรงแรมดุสิตธานีเดิมนะคะเขาก็ได้เปลี่ยนมาเป็นดุสิตเซ็นทรัลพาร์คตอนนี้เป็นโครงการ
อ่า อ่า
Mixed Use แล้วแหละ เป็น Mixed Use ระดับโลกเลยนะทุกคน
อื
เพราะว่าดุสิตธานีเนี่ยเขาได้จับมือกับทางเซ็นทรัลพัฒนา
ม อ่า อ่า
ร่วมมือกันนะคะ ภายใต้คอนเซปต์นะคะ Here for Bangkok นะคะ ที่เขาจะมาช่วยยกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับการใช้ชีวิตของเราแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเรา
อ่า อ่าถูกต้อง
ซึ่งบอกได้เลยนะว่าทุกคนว่าเราลุ้นไปกับเขามาก อยากจะพาทุกคนไปชมด้วยกันนะคะ โอเค แต่อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องเพื่อนก่อนนะคะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูโมเดลก่อนตรงนี้ไปค่ะ
ค่ะ โอเคไปค่ะ
ทุกคนอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วโครงการเนี้ยตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัยแน่นอนเพราะเขามีทุกอย่างแบบครบวงจรมี
อืม ครบมาก
อันดับแรกนะคะเขามีโรงแรมดุสิตธานี
อ่า
Bangkok Hotel ซึ่งก็ตั้งอยู่ตรงนี้เลย
จ้ะ
เขาก็ยังคงความสัญลักษณ์เดิมแล้วก็ซึ่งของ antique ทั้งหมดของเขาในโรงแรมนะคะ
ใช่ นะคะอืม
ก็ยังจะคงอยู่ที่นี่นะ
ค่ะ อืมอืม
แล้วเขาก็จะเอามาตกแต่งเหมือนเดิม ให้คงมีกลิ่นอายของดุสิตธานีอันเดิม
โอ้โหเยี่ยมมากค่ะ
นะคะต่อมานะคะทุกคนเป็นโซนศูนย์การค้าก่อนละกันศูนย์การค้า
อ่ะ เอออืม
retail จะอยู่ทางด้านล่างนี้
โอ้ยตายแล้วครบครันค่ะ
ใช่ครบครันมากก็จะเป็นศูนย์การค้าที่มีพวกแบรนด์ระดับโลก
อืม
แบบรวบรวมแบรนด์ทั้งแบบในต่างประเทศแล้วก็ในไทยด้วย
อ่ามาอยู่ตรงนี้
นะคะใช่ต่อมาก็คือจะเป็นโซนสำนักงานมี
อืม
สำนักงานนี่คืออลังการมากมีถึง 40 ชั้นเลย ยังมีการตอบโจทย์แบบว่าการทำงานแบบ
อืม
new normal อีกด้วย
อ้า
ใช
วตาย่ละ
ส่วนไฮไลท์ที่เพื่อนรู้สึกว่าเพื่อนชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือพื้นที่สีเขียวของที่นี่
ค่ะ อื
มี คือกว้างถึง 7 ไร่ คือโซนเนี้ยก็จะเป็นโซนแบบว่าสาธารณะสำหรับคนทั่วไปที่แบบใช้ที่สำนักงานหรือว่าคนที่แบบทั่วไปอย่างเราเนี้ย
เห็น อ่า อ่า
สามารถมาใช้บริการได้ก็คือมาปิกนิกมาทานข้าว มีสนามเด็กเล่นมีอะไรต่างๆใช่คือโซนเนี้ยเป็นโซนที่เป็นโซนสาธารณะ
อืม โอ้คนข้างนอกอะไรเข้ามาได้เลยเหรอ โอ้โห อื
ใช่แต่ถ้าเป็นโซนของ
ม จังเลย
Resident เขาก็จะแบบแยกโซนให้เป็นโซน private ไปเลย
โอ้มีอีกโอ
ใช่ ก็คือจะไม่มายุ่งวุ่นวายกันแต่ทุกอย่างมันจะเชื่อมโยงทุกองค์ประกอบรวมด้วยกัน
้ อ่าแยกเลย อืมดีมากเลย
เออนั่นแหละ อีกอย่างยังไม่ครบ
อ่ะยังไม่ครบอะไรล่ะลูก
มีสามารถที่จะเดินใต้ดินมาโผล่ที่นี่
อ่ะ
ซึ่งที่นี่คือสวนลุมพินี
คือ โหตายละ
ใช่ ตัว residences ของเขาเนี่ยเขามี 2 living concept
อืม อ่า
คือคอนเซปต์แรกก็คือคอนเซปต์ Parkside ก็คือจะเป็นคอนเซปต์ที่อยู่เตี้ยลงมาหน่อยนะคะ
อ่าฮะ
ก็คือจะเห็นเป็นวิวสวนใช่เป็นแบบ
มองลงมาเห็นสวน
infinity ไปเลย
อืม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 
นี่เห็นไหมก็จะมีโซนสวนลุมพินีโซนตรงนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่ทุกคนจะเห็น
จ้ะ อ่า
แล้วก็เขาก็จะคอนเซปต์ของเขาก็คือจะมี 1 ถึง 2 bedroom แล้วก็ส่วนตัว residences จะเห็นวิวแบบพาโนรามาของกรุงเทพนะคะ
อ่ะ
ก็คือจะเป็นที่เป็นโซนข้างบน
อืม
พร้อมกับว่า access ของเขาเนี่ยเขาจะมี facility แยกกัน ส่วน residences เนี่ยข้างบนเนี่ยมีลิฟท์ที่เป็น
อืม
private lobby ก็แยกกันก็อันนี้ก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนไปดูห้องดีกว่า
จ้ะ อืม ไปดูของจริงเนาะอยากเห็น่ละอืมนะ
ใช ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่
ค่ะ
ห้องเลยค่ะ ไปค่ะ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ห้องรูปแบบแรกนะคะนั่นก็คือดุสิตพาร์คไซด์แบบ
ค่ะ จ้ะ
one bedroom นั่นเองนะคะ
อ่าค่ะ
พอเข้ามาคือรู้ได้เลยว่า ceiling สูงจริง
ชอบมากโล่งโปร่ง
มันโปร่งเราอยู่แล้วแบบไม่อึดอัดอะคือ
ใช่ค่ะใช่
ceiling ของเขาสูงถึง 3 เมตรเลยเนาะ
อืม
แล้วพอเข้ามาก็จะเห็นกระจกบานใหญ่ที่จะเห็นเป็น
นี่บ้านใหญ่
city view
ใช่
นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่ากระจกบานใหญ่อันเนี้ยก็คือกันความร้อนแล้วกันเสียงรบกวนจากข้างนอกด้วยคือไม่ต้องกลัวเลยใช่ฟังก์ชันต่างๆ
อืม อืมเนี่ยต้องกลัวเลยเนาะอืม
เขาวาง layout ได้แบบสะดวกสบายมาก แล้วแบบลงตัวสุดๆกว้างขวางใช้สอยได้อย่างดีเยี่ยม
ใช่ อืม ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนคือการดีไซน์ของห้องผ่านมือมาจากดีไซเนอร์ระดับโลก
อืม
ก็คือเห็นแล้วก็เห็นก็จริงอะฝีมือรู้เลย
รู้เลยมันรู้สึกเลยอ่ะอ่า
รู้สึกได้ไปทุกคนเดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆห้องดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไป
ค่ะไป ไป
โซนที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้คือโซน living ใช่ไหมเขาก็จะมีโต๊ะอาหารตรงนี้สามารถมาจัดปาร์ตี้เล็กๆกับเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขายังมีห้องครัวฝรั่งที่สามารถจะมาทำ
ไหนคะลูกอ่า จ้ะใช่ อืม อืมใช่ใช่ใช่ กว้างเลยนะอืม
อาหารเล็กๆน้อยๆได้เมื่อกี้ที่ลูกบอกนะว่าสามารถจัดปาร์ตี้เล็กๆอะไรอย่างงี้ได้ใช่ไหมเพราะว่าสามารถมาทำครัวในนี้ได้นะคะ
ได้ ค่ะ อืม อ่า
เนี่ยครัวในนี้เนี่ยเขาให้เป็นแบรนด์ Copper Bosch นะคะ
โอเค
แล้วก็ที่บอกว่าทำอาหารได้อย่างแบบว่าเล็กๆน้อยๆ full option นิดๆหน่อยๆเพราะว่าเขามีกระจกระบายอากาศให้ด้วยนี่ก็คือพอถ้าสมมติว่าทำอะไรที่แบบผัดๆหนักๆหน่อยก็แบบว่าเปิด
อ่ะ อืม อ่า อ่าก็เปิดไปให้ระบายออกไปอ่า
ให้มันระบายอากาศได้ใช่ ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่เขาให้นะคะ
จ้ะ อืม
ก็คือเป็นเครื่องซักผ้าจากแบรนด์ Bosch นั่นเอง
อื มให้แต่แบรนด์ดีๆทั้งนั้นเลย
ใช่
เด็ดหมดทุกอย่างเลยนะคะ
ก็คือ ฟังก์ชันแล้วก็ facility ต่างๆของเขาก็คือครบ
แม้แต่ตู้เย็นนะลูกเขายังให้ตู้เย็นแบบดูสิไม่ใช่เล็กๆนะแบบใหญ่เลยถูก
ใช่ก็นี่ก็คือแบรนด์เดียวกันเหมือนกันก็คือแบรนด์จาก Kupferbush เหมือนกันใช่
ใช่ แบรนด์เดียวกับเตาเลยมันเหมาะกับลูกอ่ะเวลาลูกอยู่อ่ะทำกับข้าวอ่ะชอบทำเนี่ยทำครัวขนาดนี้ก็โอเคแล้วล่ะ
ป่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงโซนห้องนอนกันดีกว่าก่อนไปถึงห้องนอนนี้เรามาดู
ป่ะ ได้ ค่ะ
walk-in closet ของเขาก่อน
มี walk in closet ให้ด้วยนะอืม
ใช่ walk-in closet ของเขาอ่ะคือเป็น
จ้ะ
walk-in closet ที่กว้างมากแล้วจุมากๆนะคะจากแบรนด์
อืม
Poliform นั่นเองคือนี่ใส่ของได้เยอะมากคือจริงๆแล้วว่าห้องเนี้ยเขาเหมือนออกแบบมาให้สำหรับคนที่แบบว่าชอบความแบบสีสันของคนเมืองแต่ก็ยังแบบคงความหรูหราอยู่
โหดีมากขอเลยบอกเลยอืม อืม ค่ะ
แล้วก็แบบออกแบบมาให้สำหรับหนุ่มสาวโสด
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบผู้บริหารหนุ่มแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าใครจะแบบว่าอยากจะมีอยู่2คนจริงๆก็อยู่ได้สบายๆนะ
จ้ะ อ่าใช่ใช่ใช่นี่ลูกดูสิคะนี่เขาตกแต่งนี่นะบอกเลยนะว่ามันดูแล้วแบบมีคุณภาพเลยนะเออ
เนาะ ใช่ของเขาทุกชิ้นคือมีความประณีตแล้วก็แบบคุณภาพจริงๆ
อืมป่ะห้องน้ำ
ไปดูอ่ะอันนี้ห้องน้ำกว้างมากข้อดีของที่นี่คือห้องน้ำกว้างแล้วสำหรับ one bedroom อันนี้นะคะก็คือได้ห้องน้ำไม่พอมี
โอ้ มาตรง นั้น
single sink แต่ได้
ค่ะ
bathtub
โอ
ได้อ่างอาบน้ำพร้อม
้
shower
อืมถูก
คือเอ้ยสุดยอดถือว่าเป็นห้อง
สุดยอดจริง
single bedroom ที่แบบดีอ่ะ
ครบครันครบครัน
ใช่เดี๋ยวพาไปดูห้องนอน
ไปห้องนอนมีโต๊ะทำงานให้พร้อมเลยนี่มีตู้ใส่เอกสาร
ใช่ พอมาโซนห้องนอนชอบที่บอกอะหน้าต่างเขาอะ
ค่ะ อืม
มันมีความโปร่งใสแบบมันใหญ่มาก
มันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่
คือพอมัน high ceiling ไม่พอหน้าต่างเขามารองรับกับเพดานสูงอีกมันเลยยิ่งทำให้ห้องมันกว้างแล้วสำหรับห้องนี้นะคะทุกคนคือ77ตารางเมตร
มันเลยยิ่งดูให้ ใช่ ค่ะ อืม
อยู่ที่ 26.9 ล้านบาท
อ่าเพราะเขาตกแต่งมาแล้วบางส่วน
ก็ ใช่แบบ full option unit แบบนี้มีทั้งหมด
จ้ะ
246 ยูนิตนะคะทุกคน
อ่า
ก็ไม่ได้เยอะมากนะก็ต้องรีบๆนะคะแล้วเขาก็มีตั้งแต่ไซส์
ใช่รีบมานะอืม
55 ตารางเมตรจนถึง
ค่ะ
115 ตารางเมตรนะคะ
ใช่แล้วนี่นะไม่ใช่อะไรนะลูกมันใกล้โซนที่ช้อปปิ้งของมีอ่ะถูกใจมีมากเพราะอะไรรู้ไหมพอเราช้อปปิ้งเสร็จนะมีคนเนี่ยนะเขาบริการนะหิ้วข้าวของขึ้นมาให้ที่ห้องอีกถึงบอกไงว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะมันครบครันมากๆหรือแม้เวลามีน่ะจะไปงานเลี้ยงบอกเลยนะขึ้นมาแต่งตัวเสร็จนะคะใส่ชุดสวยงามนะคะลงไปที่งานนะคะสบายมากเลยค่ะมันบอกเลยนะคะตอบโจทย์ของคนที่มีสไตล์จริง
ใช่ ค่ะทุกคนก็นี่เป็นโซน Parkside นะคะที่ทุกคนเห็นก็คือจะเป็นโซนแบบ
ๆจ้ะ
one bedroom
อืม
เดี๋ยวเราพาไปดูโซน residences ดีกว่าที่เขามีตั้งแต่2
ได้
bedroom จนถึง4 bedroom จนถึง
อ่ะ
penthouse กันเลย
โอเคเลย
เอ พาไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันหรู
ดูสิว่าจะหรูหราขนาดไหนเออโอเคป่ะ
ใช่ไปค่ะทุกคน อ่ะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องที่2อันนี้คือเป็นห้อง
อืม
two bedroom
อ่าใช่ใช่
นะมีซึ่งที่เราเดินออกมาเมื่อกี้มันเป็น private lift lobby ตรงเนี้ยที่เป็น private lift lobby อ่ะเราสามารถวางแจกันต้นไม้ต่างๆตกแต่งตรงเนี้ยได้เลยวางจักรยาน
อ่า อืม จักรยานอื
วางอะไรอย่างงี้ก็ได้เช่นกันนะคะ
ม ค่ะโอ้
ไปเข้าไปดูในห้องกันดีกว่านี่ two bedroom type
ดีจัง อ่า layout เขาดีเนาะเอ่อแล้วแม้แต่เนี่ยอะไรรู้ไหมเป็นคนที่ชอบมองอะไรก่อนรู้ไหมเพดาน
ใช เพดาน
มันเพดานมันสูงไงแล้วมันดูโล่งโล่งมาก
ใช่ ตัวอันเนี้ยเขาจะเห็นเป็นวิวสวนลุมแล้วก็วิวเมือง
อืม อ่า
แล้วก็ห้องเนี้ยดีอย่างหนึ่งคือจะได้รับแสงธรรมชาติแบบทั้งวันพอมีเห็นไหมกระจกเขาใหญ่
อ่ะมาดูหน่อยสิ อ่าฮะ เออใช่ใช่
เนาะห้องกว้างเนาะ
กว้างกว้างกว้างเออ
สีสันดีไซน์ของเขาทุกอย่างมันดูแบบ modern luxury ไปหมดเลยอะมันดูแบบว่าดูแล้วมันไม่เบื่อ
เออใช่
คือมัน clean clean ตาเนาะคือจริงๆเป็นคนที่ชอบอะไรที่อยู่แล้วไม่เบื่อเหมือนกัน
อืม
ก็คือต้องเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่มันแบบ timeless
เราไม่ชอบแบบประเภทแบบโชว์รูมอะโชว์รูมโชว์รูมอะเราไม่ชอบ
อัน เนี้ย homey
ใช่อันเนี้ย
อันเนี้ยคือตอบโจทย์จริงๆ เพราะมัน homey จริงๆอยากเห็นห้องนอนนะสิ
จริง จริงจำเยี่ยม ใช่เดี๋ยวขยับหลายรอบละอืม
เดี๋ยวก่อนไปดูห้องครัวก่อนสิคะ
อ๋อเหรออ่ะโอเคโอเคได้ป่ะห้องครัวเขาก็ดูดีมาก
ไปค่ะ ห้องครัว ใช่มีแล้วตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าของเขาห้องครัวเนี่ยมากับห้องนะคะ
จ้ะ โอ
คือ้มีอ่ะไม่ต้องไปปวดหัวแบบว่าไปหาซื้ออะไรเลย
เลิศจริงเลย
คือตู้เย็นเตาอบเตาไฟฟ้าต่างๆ
อ่ะ
คือให้มากับห้อง
เขาให้เสร็จเลยใช่ไหมแค่ว่าเรามาเพิ่มคือเฟอร์นิเจอร์ลอยใช่ไหมโอ้โห
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ก็คือทุกอย่างมัน fit in ไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมีมาครัวเนี่ยเขาก็ทำไว้ให้แล้วเรียบร้อย
เออ อืมอืมอืม
ก็คือสบาย มีสามารถ cooking ได้อย่างจริงจังในระดับหนึ่งเลยอะเพราะเขามี hood ดูดควันต่างๆ ให้พร้อมเรียบร้อย
ให้พร้อมเลยโอ้เดี๋ยวเราไปดูห้องนอน
ไปดูห้อง นอนแรก อันนี้ยังไม่ใช่ master bedroom นะมีเห็นนอนใช่ไหมมีมองออกไปเห็นวิวเป็นวิวเมืองนะคะ
โอ้อืม จ้ะ
เป็น city
อื ม
view ใช่ตื่นเช้ามาจะได้รู้สึกว่าแบบไม่รู้สึกแบบอึดอัดอ่ะมันปลอดโปร่งแล้วก็การตกแต่งของเขาอะเขามีความเป็นแบบว่า
เออ อืมอืม ค่ะ
ultra luxury experiences คือเขาจะมีความหรูหราแต่สะดวกสบาย
อืม อ่า
อย่างที่ลูกบอกอ่ะเขายังมีความ homey อยู่อ่ะ
ใช่ homey จริงๆอืม
ใช่มีความ homey ยังมีความใช้งานได้จริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ยังคงคอนเซปต์แบบว่าดุสิตธานีอยู่นะแบบอะไรหลาย
อ่าถูกถูก อ่า
ๆ อย่างก็แอบเห็นอยู่ว่าก็ยังมีความแบบมีความ
ใช่อ่ะใช่ใช่ดูสิตอ่ะอ่าถูกค่ะใช่ใช่
ยังมีความใช่ดุสิตแหละ อะไรประมาณนี้มีแล้วก็สำหรับห้องนอนนี้เนี่ยเขาก็มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ
อืม จ้ะอืมหืม
แล้วก็เป็น shower ก็คือห้องน้ำคือกว้างขวางใหญ่สบาย
อืม อืม
ทุกคนแล้วก็ยูนิตของ
จ้ะ
Residences เนี่ยเขามีมากกว่าถึง 160 ยูนิตเลยนะมี
อ่า
ตั้งแต่ชั้น 30 จนถึง 69 นะคะ ก็คือมีตั้งแต่
ค่ะ
type 2 bedroom จนถึง
อ่า
4 bedroom แอบได้ยินมานะทุกคนว่าขายดีมาก
ให้เลือก ค่ะ อืม
อยากให้ทุกคนรีบเข้ามาดูกันนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะอดกันก็ได้นะคะ
ถูก
เพราะว่าเขาพูดเลยว่าฮอตจริงๆเพราะมันอยู่ใจกลางเมืองอะอย่างที่บอก
ใช่ค่ะ ฮอตจริงฮอตจริง อืมอืม
อย่าง type ที่เรารีวิวกันอยู่ตอนนี้เนี่ย
อ่าฮะ
เป็น 2 bedroom ใช่ไหมคะกว้างถึง
ค่ะ
158 ตารางเมตรเลยนะ
อ่านี่ห้อง master อื
นี่ห้อง master ใช่อันนี้เป็นห้อง master bedroom มีไฮไลท์ของห้อง
ม
master bedroom คือตู้เสื้อผ้า
จ้ะ ไหน
คือทั้งกำแพงที่มีเห็นเนี่ย
โอ้โห
คือเขาออกแบบมาใส่เสื้อผ้าทั้งหมด
อืม
เสื้อผ้ากระเป๋าอะไรก็ได้ใช่
อืมนี่ตอบโจทย์คุณอู้เลยนะคะเนี่ยอื่
ใช นี่อ่ะส่วนโซน
ม
master bedroom อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเห็นวิวโซนสวนลุมพินีนั่นเอง
ค่ะ อ
ใชื
ม่ ตื่นขึ้นมานี่คือสดชื่นเลยล่ะเปิดม่านมานี่เห็นอะไรเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ
ใช่สดชื่น ถู กต้องเดี๋ยวเราไปดูในโซนห้องน้ำ
ได้
นะ เพราะว่าโซนห้องน้ำเนี่ยก็เป็นไฮไลท์ของ
อืม โอ้
Master Bedroom ห้องนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่ได้ข่าวมาเหมือนกัน
ห้องน้ำของ Master Bedroom อ่ะก็คือใน
ค่ะ
bathtub อ่ะ
อ่า
คุณจะเห็นวิวสวนลุมนะคะ
โอ้โหแช่
แค่น้ำ
น้ำนี่นะก็คือไม่ต้องลุกอ่ะคงเพลินเลยนะเนี่ยคือเป็นวิวเลย
เห็นวิวนะ ใช่ ก็คือไม่ได้มีแค่ bathtub นะทุกคนเขาก็ยังมี
อ่ะ
shower แยกให้ด้วย
นี่
นะคะ แล้วก็ยังมี double sink อีกด้วย ใช่
สีในนี้นะดูแบบว่ามันสะอาดเลยเนาะ
ใช่ นี่แหละทุกคน อันนี้สำหรับ
ค่ะ
Master Bedroom ของห้อง 2 bedroom นะคะ
เยี่ยมค่ะ
เดี๋ยวเรายังมีห้อง 3 bedroom ที่จะต้องไปอีกเนาะ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ได้
ห้อง 3 bedroom เป็นยังไงไปค่ะ
ได้ค่ะ โอเค ไปค่ะ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้อง
ค่ะ
3 bedroom นะคะ
จ้ะ
ตรงโซนของ residences เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนก็คือมี
อ่าฮะ
private lift lobby ใช่
ใช่
แล้วก็มี
มีพื้นที่
access ที่สามารถสำหรับแม่บ้านแบบส่วนตัวส่วนตัวนะคะ
แต่ง ค่ะ จริง
เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในห้องข้างใน
ไปดูเลยอยากเห็นมากละ
พอเข้ามานะทุกคนก็จะเห็นห้องรองเท้าเป็นอันดับแรกใช่ไหมมี
ค่ะ อ่า ถูกใจคุณอุ๊มากเลยค่ะ
ที่ชอบนะทุกคนฟังก์ชันของเขาคือมันสามารถอย่างนี้ได้
อ่า อ่ะ นี่
แบบนี้เห็นไหม
ใส่ได้สองด้านอ่ะ
มันก็คือ ใช่ใส่ได้สองด้านมันทำให้เหมือนแบบว่าเก็บรองเท้าได้เยอะ แต่ว่าไม่กินพื้นที่
อืม ถูกต้องนะ
ไปต่อพอมาเข้ามาถึงปุ๊บก็จะมีอ่ะห้องน้ำอันนี้ก็ห้องน้ำสำหรับแขกที่มาเยี่ยมบ้านนะคะ
อ่ะ
เพราะว่าห้อง 3 bedroom อันนี้เขาใหญ่มากเขาใหญ่ถึงแบบ
ใหญ่มาก
197 ตารางเมตรเลย
ค่ะราคาล่ะลูกเท่าไหร่
อยากรู้ราคาแล้วเหรอ
ใช่อยากรู้มากเลยเผื่อแบบอยากจะซื้อเองอ่ะ
<laughs> ราคา อ่ะโอ้โห ราคาของเขานะคะ อยู่ที่
<laughs>
80 ล้านบาท
อ่า
แต่ 80 ล้านบาทอ่ะ เดี๋ยวคนอาจจะตกใจ ไปดูข้างในก่อน
ไปดูก่อนว่ามันคุ้มราคา
เพราะว่า คุ้มราคามากไปพอเข้ามานี่ทุกคนที่อลังการที่สุดคือ
อ่ะดู
Double Volume Ceiling สูงจริง
ชอบมาก 6.6 เมตรมันโล่งโปร่งสบายแม่ชอบจริงๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่านิสัยแม่เนี่ยเป็นคนที่ชอบเพดานสูงๆเข้ามานี่คือประทับใจ
ใช่ เพดานสูง คือมันทำให้รู้สึกได้ว่าแบบห้องมันดูแบบโปร่งสบาย
นะ
แล้วก็ไม่อึดอัด
ใช่ แล้วทางนี้นะลูกเอ้ยนี่เห็นวิวสวนลุมอีกโอ้โห่
ใช
ยิ่งแบบเวลานั่งอยู่ตรงนี้นี่นะมีความสุขเลยอ่ะ
ใช่ แล้วก็ห้องนี้นะ
เนาะ
สามารถจัดปาร์ตี้ไม่ต้องเล็กๆแล้วนะทุกคนสามารถจัดปาร์ตี้ได้ถึง
ค่ะ ปาร์ตี้
20 คนเลยทีเดียว
จริงจริง
สามารถเรียกเชฟ เรียกอะไรอย่างเงี้ยมาทำกับข้าวมาทำอาหาร แบบปาร์ตี้กับเพื่อนได้อย่างสบาย
ใช่โอมากาเสะนี่สบายเลยนะจ๊ะ
สบายใช่ พาไปดูโซนครัวดีกว่าสำหรับโซนห้องครัวนะคะทุกคนคืออย่างแรกที่เป็นไฮไลท์ก็คือเขามีตู้ไวน์ให้มาเลย
ค่ะ มันรู้ใจ
นะคะเหมือนรู้ใจ
รู้ใจ
ใช่ มี island ที่ใหญ่มากสำหรับ prep อาหารต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ
อ่า
จากแบรนด์มิเล่ก็คือมีหนีฮูดดูดควัน
ค่ะ
ตรงโซนนี้สามารถทำอาหารพวกโซนแบบตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยได้
ค่ะ อืม
ถ้าใครที่แบบว่าชอบแบบทำอาหารแบบอาหารไทย เขามีโซนครัวไทยข้างหลังบ้าน
โอ้โห่
ใช เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ครัวไทย ใครที่ชอบแบบผัดกะเพราอะไรแบบว่าอาหารไทยอะไรต่างๆ
ค่ะ ที่มีกลิ่นกลิ่นหน่อยนะ
ใช่ก็สามารถเข้ามาทำตรงห้องครัวนี้ได้เลย ตรงห้องโซนเนี้ยมันเป็นโซนสำหรับแบบว่าเป็น
อ่า
Service Access สำหรับแม่บ้านของดุสิตที่เขาจะสามารถเข้ามาตรงโซนนี้โดยที่ไม่รบกวนเรา
อ่า ค่ะ ตรงนี้
เดี๋ยวไปดูห้องนอนกันดีกว่า
ค่ะ
ไป
ป่ะ
ห้องนี้ยังไม่ใช่ห้อง master นะคะทุกคน
ค่ะ
ห้องนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งมาพร้อมห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะและ
อืม
shower มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้าเช่นเดิมนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้นี่ก็
มีตู้ต้องสองใบแน่
ใช
ไม่ใช่เล็กๆนะที่นี่เขาดีอีกอย่างนะอะไรมาทุกห้องเลยนะเห็นวิวหมดเลยลูกเนี่ย่
ใช แต่ก่อนไปต่อมีเนี่ยมีเห็นใช่ปะว่าคือเราอยู่ใจกลางเมืองใช่ไหมแต่เราลืมไปได้เลยเพราะว่าวิวของเขามัน
อ่า อยู่จริงๆอ่ะเออ อืม
infinity จริงๆ คือมันเห็นไปจนถึงบางกระเจ้าเลยอะ
อืม นี่ใช่ไหมกว้างเนี่ยเราแบบเห็นไปเลยอื
ใช่แบบมันกว้างมากมันเห็นไปใช่ ก็คือทำให้รู้สึกว่าไม่เบื่อด้วยอ่ะต่อมาห้อง
ม เยี่ยมค่ะ
master bedroom
ค่ะบอกเลยว่าสุดปัง
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
แล้วก็ walk-in closet ของเขาก็เช่นเดิมนะคะ จากแบรนด์ Poliform เหมือนเดิมเนาะแล้วก็สามารถจุเสื้อผ้าจุของต่างๆได้อย่างสะใจ
อ่าใช่ อืมใช่ กระเป๋ามีนะมาวางได้สบายมาก่เลยดูสิวางตึ๊ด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 แล้วมันปรับได้ด้วยนะให้แบบว่ามันถี่ขึ้น่ก็คือวางได้หลายๆใบอ่ะเอ่อ
ใช วางของตัวเอง เออใช ใช ห้องน้ำก็เหมือนเดิม
อ่ะ
พอมันเป็น master bedroom เขาก็จะต้องไปให้มันเป็นแบบ
จ้ะ
double sink เนาะไม่ต้องตีกันเป็น
ไม่ต้องตีกันอืม
his and her นะคะ แล้วก็มี
ใช่ค่ะ
bathtub อีกแล้วชอบมากสามารถใช้เวลาอยู่ในเนี้ยได้นานมากเพราะว่าเขาเห็นวิว
อืมชอบมาก
อีกแล้ว
เออ อืม
แล้วจริงๆอ่ะมันเหมาะกับแบบทุกไลฟ์สไตล์และทุก generation เลย อย่างลูกเนี้ยชอบใช้เวลาในห้องน้ำเต้อย่างเงี้ยชอบใช้เวลาในห้องน้ำอาจจะอยู่ในห้องน้ำนานกว่าเดิม
อืมอืม เออ ให้แกไปเลยเนี่ยอืม
6 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละทุกคนมันก็ตอบโจทย์คนยุคสมัยใหม่มากนะคะจริงๆยังไม่หมดเท่านี้นะทุกคนใช่
เออ ค่ะ ถูก จริง อ้าวเหรอคะยังไม่หมดเหรอคะอะไรอีกคะอ่า
<laughs> ยังไม่หมดเท่านี้คือที่นี่เนี่ยเขามี
ยังไม่หมดค่ะอืม
service ที่แบบไม่เหมือนที่อื่น เดี๋ยวไงลูกไปอธิบายให้มีฟังอีกที เดี๋ยวไปนั่งคุยกันข้างนอกดีกว่าไปค่ะ
ได้ เออได้ป่ะว่ามันมีอะไรบ้างแค่นี้ก็ล้ำแล้วนะอืมป่ะเดี๋ยวไปดูอีกห้องใช่ไหมลูกมันมีอีกห้องใช่ไหมเออ่
ใช่ ใช่ ใช่ไปดูอีกห้องก่อนใช อ่ะห้องสุดท้ายนะคะทุกคนก็คือจริงๆมันเป็นห้องอเนกประสงค์คือเขาสามารถจะทำเป็นอะไรก็ได้ เราจะสามารถทำเป็นห้องลูก หรือว่าทำเป็นห้องทำงานหรือห้องอะไรก็ได้
อืม
แต่ตอนเนี้ยเขาตกแต่งเป็นห้องลูก
มีว่านะห้องเนี้ยต้องเป็นห้องกระเป๋าไหม
ไม่ได้สิเขาตกแต่งเป็นห้องหลานแล้วมีลืมหลานแล้วเหรอ
เออ ไม่ได้ลืมหลานก็ไปอยู่ห้องแรกไงก็อยู่กับมีเลยไงแล้วห้องนี้ก็ทำเป็นห้องกระเป๋าไง
ไม่ห้องนี้คือจริงๆมันก็functional
อ่ะ
อยู่แหละ คือมันสามารถเป็นอีกห้องนอนหนึ่งได้สำหรับคนที่มีครอบครัวใหญ่
อ่ะ อืม
เพราะว่าเขามีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยก็คือ
อ่าแต่ถ้าตอนนี้ตอนของมีนะก็เป็นกระเป๋านะทุกคนก็คอมเมนต์มานะกระเป๋านะห้องกระเป๋า
อ่ะทุกคนเมื่อกี้เพิ่น mention ไปนะคะ เรื่องการบริการต่างๆนะคะก็คือที่นี่นะคะเขามี
จ้ะ
services by ดุสิตธานี
อ่า
ก็คือเป็นเหมือนแบบ in room service อะมี คือสมมติว่าวันไหนมีอยากอยู่ๆจิบชา
อืม
อยากทานกาแฟ
อ่า
ฝีมือคนอื่น มีก็สามารถที่จะเรียกพี่เขามาได้เลยเขามาเสิร์ฟถึงห้องได้เลยนะคะ
เรียก อ๋อ อื
อย่างวันนี้เนี่ยลูกก็เรียกมาให้เป็นตัวอย่าง
ม
ให้ดูว่าเรียกได้จริง
อ่า
ๆนะคะ
อ่า นี่
มีทั้งขนมนมเนยต่างๆ แล้วก็มีกาแฟ
อ่า วันๆไม่ต้องออกไปไหนนะอยู่มาใน่
ใช
เนี้ยแหละค่ะอืม
คืออย่างที่บอกเมื่อกี้คือไม่ได้แค่ให้ความ private แต่ว่ายังให้การบริการที่แบบดีเยี่ยมอีกด้วยขอบคุณนะคะ
อืม เยี่ยม อืมเพราะฉะนั้น ต้องขอกินจริงนะคะอ่ะนะคะ
อ่ะของจริง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้มีแค่
ค่ะ อืม
in room service ที่ลูกบอกมีนะเขายังมีบริการอีกเขามี
จ้ะ
2 แบบ คือแบบแรกจะเป็นแบบที่ทุกๆลูกบ้านได้เหมือนกันหมดนะคะ
อ่า อ่า
ก็คือบริการจาก
อืม
housekeeping 1 สัปดาห์เนี่ยจะมี housekeeping มาสามารถทำความสะอาดเนี่ย2 วัน
อ่า
เขาก็จะมาซักผ้านวมซักนู่นนี่นั่นของมีต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ตามออเดอร์เราแหละอืม
ตามออเดอร์ใช่ แต่ถ้ามันจะมีอีก service หนึ่งคือเป็น service แบบ
ค่ะ
à la carte à la carte เนี่ยคือจะเป็นเพิ่มเติมแบบ service เสริม service เสริมเนี่ยมีก็อาจจะให้เขาซักนอกเหนือจากผ้านวม
ใช่
ก็คือเสื้อผ้าต่างๆของมี
อ่า
ทั้งหลายแหล่มีก็สามารถส่งซักที่นี่ได้อะไรเงี้ยหรือจะสามารถเรียกมาดูลูกก็ได้มาดูหลาน
อืม อู้ตายแล้วดีจังเลย
มี nanny มาดูหลาน จนไปถึงดูแลคุณยายได้เลย
อ๋อ โอ้ตายแล้วดีมากดีมาก
ใช่ก็คือมี service แบบครบวงจรเอาจริงๆ
ครบเลย
มีพอเหมือนมีคนมาดูแลเราอย่างเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่ามาตรฐานไลฟ์สไตล์ของเรามันดูแบบ
อ่า
มันง่ายขึ้นมันดีขึ้นเนาะ
ง่าย เออสบายสบาย
คือสมมติบางคนที่เขาทำงานหนักๆอ่ะ พอมีคนดูแลอยู่รอบตัวแบบเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าพอเขากลับบ้านมาเขาผ่อนคลาย
เออ
ก็คือเหมาะกับคนยุคสมัยนี้มากแต่จริงๆเหมาะกับทุก
อ่า
generation
ความเป็นอยู่เนี่ยเราเหมือนอยู่บ้านแต่การบริการนี่นะบอกเลยนะคะว่าเหมือนอยู่โรงแรม 5 ดาว
Service โรงแรม 5 ดาวถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาติดต่อมาดูที่
ค่ะ
Sales Gallery นะคะที่
ค่ะ
Dusit Central Park ได้เลยนะคะพอถ้ามันเปิดแล้วเนี่ย
ใช่
บอกได้เลยว่าที่เนี่ยจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของกรุงเทพที่ทุกคนจะต้อง
อืม
happening มาก ๆแน่
ถูกต้อง
ๆ วันนี้จุใจและพาทุกคนมาเที่ยว
จุใจ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะเดี๋ยวยังไงพวกรายละเอียดต่างๆ
ค่ะ
เพื่อนจะทิ้งไว้ที่ description box ข้างล่างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย